โอ้ยดีเลยอยากอาย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค ก็ได้มาติดตามตัวเลขไปฝาก FC เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าได้ยินข่าวเพิ่นถืกเลขซุงวดซุงวดจ้ะ เด็กน้อยๆ ดวงดีจ้ะ หัวก็เรียนจบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้ทำงานเป็นครูสอนนี่ล่ะจ้ะ กับลูกหลานอยู่อันใกล้ๆ กันนี่ล่ะครับ พ่ออุทิศแม่พิมพ์เนาะค่ะเนาะ ป้าสิพาไปถามเพิ่นเลยเนาะค่ะ อยู่ใกล้ๆ กัน เฮือนก็อยู่ทุ่งนา สะดวกสบายหมดทุกอย่าง ถืกเลขซุงวด เจ้าที่ดีจ้ะ เพิ่นมีแต่ให้โชคให้ลาภตลอด เนาะ พ่อกับลูกกำลังนั่งคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เอา คือนั่งไกลกันอยู่ใส่หน้ากาก น้องอีหยังเนาะจ้ะ น้องเบียร์บ่ลูก
จ้า
เอาอันนี้ลงให้แน่จ้ะ จักติดข้างก็ได้ บ่เห็นลูก นี่แหละจ้ะ คุณครูเบียร์เฮาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ไปทำงานบ่นี่ลูก
บ่ได้ไปจ้า เด็กน้อยหยุด
ก็ได้ข่าวว่าถืกเลขหลายแท้
จ้า ถืกอยู่จ้า
เพิ่นถืก 17 สองงวดซ้อนแล้ว เพิ่นฝันดีเด้
ฝันดีแม่นบ่
ฝันดี
ค่ะ น้องเบียร์นี่เป็นคนฝันแม่นแม่นบ่ลูก ตามที่ได้ยินข่าวมานี่เนาะ ฝันแม่น
แม่นแม่บ่แม่น
แต่ว่าเป็นเด็กดีจ้ะ สู้ชีวิต เรียนจบ ได้ทำงานทำการแล้ว สบายใจแล้ว คือว่าฝันดี เอาเว้าให้ฟังแหน่จ้ะ ให้ FC ฟังแหน่ลูก
ฝันว่าหมู่ตาย คนรู้จักตายจ้ะ
ฝันหมู่ตาย มันสิบ่ออกอายุ ฝันผู้เพิ่นเสีย
ฝันว่าจังไดจ้า
ฝันว่ามีคนตายจ้ะ ในความฝัน
ผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
ลูกเคิ่ง
โอ้จ้ะ ฝันว่าเพิ่นขับรถไปอุบัติเหตุบ่ลูก
จ้า
อ๋อ มันสิออกอายุเราบ่บาด ป่านนี้อันงวดวังหันก็ถืกแม่นบ่ลูก เลขงวดก่อนก็ถืกเนาะ
จ้า
ก็ได้ความฝันคือเก่าแม่นบ่ จะเป็นคนฝันแม่นเนาะ
ผู้สาวเนาะ
ผู้สาวอัน
ยังโสดอยู่เด้อจ้า ยังโสดอยู่
เออ น้องเบียร์คนโสดเด้อจ้ะนี่เด้อ สาวสวยเฮาเนาะค่ะเนาะ ลูกหลานนี่ละ ลูกหลานเฮานี่ละ ว่าอัน พอที่ได้ข่าวว่าลูกสาวถืกเลขหลาย โอ้ย ไปถามลูกกันนะ จังแม่นจังขลังว่าซั่น นี่เลยตามฮอดเฮือนเลยจ้ะ
มาถามลูกเบิ่งว่าลูกได้ตัวใดในงวด
ได้ตัวใดล่ะลูก จ้ะ พ่ออุทิศเจ้าก็ถามลูกนี่จ้า
ถามอยู่กำลังสิถามนี่ล่ะจ้า
บัดยามอันหายเมียหายดีดีได้ล่ะหายแม่นี่โอ้ยขาใส่เวียกใส่งานอย่างเดียวมื้อวานก็พาไปดำนาจนเอวเข่งเบิดแล้วก็ไปขายของ
อีหลาฝันได้ตัวใดงวดนี่
จ้า บ่เขียนได้บ่จ้ะ
เอาเขียนลูกว่าอยากเว้าไว้ลูกว่าเขียนเอาหรอว่าสัตว์เพิ่นนั่น คือกำลังน่ะอายกล้องอยู่สินะ อายกล้องอยู่ ลูก ได้ตัวเดียวเลย คนฝันแม่นนี่นี่มา
โต เอามันบ้านเลขที่แม่พิมพ์เด่นอีหล่ะ <laughs> บ้านเลขที่แม่พิมพ์304ของอีหล่าเป็น40ห่วยบ่ได้นัดหมายเด้อน้องเบียร์เนาะ
นี่ล่ะตัว บ่ได้เสแสร้งหยังนี่มาหาลูกนี่ล่ะเพราะว่าอยากซื้อ
บ่ได้เสแสร้งบ่ได้นัดหมายตั้งใจมาหาลูกโดยตรงเพราะว่า ลูกสาวว่าถือเลขตลอด เล็กน้อยๆถือเลขเนาะค่ะ20กว่านึงเนาะ
โอ้ยตะกี้เฮาก็ยังซื้อว่าบ่รู้จักซื้อบ่เป็นเด้ซื้อบ่เป็นนี่ล่ะ
ตะกี้พ่อกับแม่อายุซ้ำนี่บ่รู้เรื่องดอกจักเขาถือจังไดเลขบ่มีเงินซื้อนะว่าง่าย นี่ล่ะจ้ะ
ยิ้มคือยิ้มแข็งแงงนี่แถบาดนี้คันยามมันคือหายดีแท้
แม็กอยู่ในกระเป๋าเด้อจ้ะเด้อบ่ไกล
โอ้แม็กอยู่ในกระเป๋าก็อยู่ในกระเป๋าตัวเนาะ แม่กับลูกนั่งเฮี้ยงกัน
เพราะ FC มันจะโจมให้แม่พิมพ์นะไปหากระใส่แม็กแม่ว่าซั่นโอ้กระใส่ไปอยู่จ้ะมันบ่เห็นหน้าก็สิว่าผู้ใดน้อก็สิว่าก็เลยเอาลงจ้ะ ก็บ่เป็นหยังดอกจัดตรวจเรียบร้อยผ่าน <laughs> กะพระอุทิศกะมาสัมภาษณ์ลาหลายหลักให้ตัวนี้แล้วเนาะ
จ้า
งวดว่างหันถือ เล็กน้อยน้อยๆถือเลข 2-3 หมื่นก็โพดแล้ว <laughs> ตั้งแต่อยู่ได้ยินข่าวว่าน้องเบียร์นี่ถือเลขตลอดแม่ก็บ่เคยมาสัมภาษณ์ดอกเพราะว่าย้านเพิ่นบ่เว้านำนะเกรงใจน้อยหลานเนาะทั้งคนทำงานทั้งเรียนหนังสือ โสดจ้ะ
จีบได้
จีบได้
เอาหน้ากากออกจากบาทนั่นล่ะ
ก่อนนะลูกสาว
จ้า นี่ล่ะโสดจ้าโสด
สาวโพธิก็ไม่พิมพ์เด้อนี่ เห็นมาตั้งแต่หัวจำบักแข่ง อีกผู้หนึงกับมื้อนั้นล่ะสัมภาษณ์คนสร้างฝันนั่นล่ะน้องน้ำนี่ก็ประสบความสำเร็จแต่อันนี้น้องเบียร์นี่ก็ใกล้ๆกันนี่ล่ะจ้ะ สาวสวยประจำบ้านเฮานี่ล่ะเนาะพ่อทินเนาะ
จ้า
เออเขินกล้อง
ก็ได้แย่งอยู่ได้ล่ะได้แย่งอยู่ได้แย่ง
ก็ได้เขินกล้อง
ตั้งแต่โตซ้ำนี่ล่ะซ้ำเครื่องนี่ล่ะยังตอกแรกตอกแรกอยู่
อยู่ <laughs> ได้แย่งอยู่ มีแต่อ่านโพสต์ที่ว่าอย่าฟ้าวเด้อเอาไว้ถ้าแย่งโดนๆเด้อเด้อ
แต่ว่าดวงดีว่ะ คนน้อยๆขยัน คันบ่ไปโรงเรียนก็ปลูกดอกไม้ ปลูกผัก ปลูกหญ้า เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังซอยพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
คิดว่าสิแม่นคักมันบ่งวดนี่ นี่ 40 นี่ เขียนชื่อใส่นำแน่ เขียนชื่อ เขียนชื่ออันอีหล่าใส่นำแน่
มื้อนี้บ่ได้ไป
เพราะว่าค่าอันผู้มาอัน เดี๋ยวอันผู้เพิ่นว่าโสด เดี๋ยวเพิ่นสิเข้ามาจีบอีหล่า
เดี๋ยวก็จะมีหมู่ทักเข้ามาเด้ ลูกสาวพ่อคือสวยแท้ เดี๋ยวมื้อนี้หยุดแล้วลูกเนาะ บ่ได้ไปสอนเนาะ
จ้า
ค่ะ สำหรับมื้อนี้กับผู้ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์แม่ยามีโชค ช่องใหญ่ๆ โตๆ อลังการหน่อยเนาะ
จ้า
งวดนี้นะออก
งวดนี้ถืกที่ออก 40 นี่เต็มๆ เลย
ของลูกสาวนี่ ออกของลูกสาวนี่อลังการขนาดแล้ว ลูกสาวให้โชคเอาลูกสาวแม่ลูก
น้องเดีย น้องเดียคนสวย โสดจ้า
เนาะ ฝันดีเนาะ ฝันดี
แต่ว่าคันฝันว่าคนตาย แต่เขามันก็ออก 40 นี่แหละ 4004 นี่แหละ
โชคมันจะมาจากความฝันนี่แหละจ้ะ ฝันเจ้าที่มาซิมใส่หูมันบ่ลูก
จ้ะ
มาซิมแน่ ฝันเกี่ยวกับคนตาย เห็น เลยอยากเว้าสู่พ่อกับแม่ฟัง ประทานเป็นแนวทางให้เอฟซีเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ได้มากก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ พ่ออุทิศ
จ้า อยู่มีแต่ผู้งามๆ เถอะวะ
แม่น ฮะ ผู้นี่ว่าแกล้งตัวเฮาบ่แม่นเนาะ พ่อแฮงมาขี้ตัวแม่
เอาก็งามตัวเนาะ นางเฮียงกัน ปานแม่กับลูกคนนี้
กับแม่กับลูกนะ
ก็จังหวะ สีเดียวกันเลยแหม
ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ มีแนวดีๆ จะแบ่งปันเนาะจ้ะเนาะ ก็อยากมาให้เอฟซีได้นำกันเด้อค่ะเด้อ ขอให้โชคหมานร่ำรวยนำกันเนาะ ให้หลานยืนเป็นเด้อเนี่ยจ้ะ แม่กับลูกเนาะค่ะเนาะ แม่พิมพ์กับน้องเบียร์เด้อ
อันอยากเห็นหน้าอันลูกสาวไหม
บ่เป็นหยังดอกแม่
จ้า บ่เป็นหยังดอกตรวจ
คนผู้งาม
คนผู้งามจังสู้
แม่ก็อยากอ้างอยู่
เออ
แม่ก็หน้าสดคือกันเลยล่ะ
จ้า
อยากอ้างอยู่เด้อ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ให้โชคหมานร่ำรวยนำกัน
ครับ เนาะ งวดวันที่ 16
กร
กฎาคม 64 40 ตัวเดียวเลยเด้อจ้าเด้อ ตัวเดียวโคโล
กลับนำน้องเบียร์ว่าเด้อจ้า ง่ายๆ เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะ
ครับ จ้า สวัสดีครับ